บัตรเครดิตชื่อดังนะครับ Visa Mastercard กำลังเผชิญกับความคุกคามอย่างหนักนะ เพราะว่ามีทั้ง FinTech ทั้งบล็อกเชนเนี่ยครับจ้องที่จะ disrupt พวกเขา หรือว่าในอนาคตเนี่ยสองแบรนด์นี้อาจจะเป็นเพียงแค่อดีตเหมือนกับโกดักแล้วก็ได้ เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมนะคุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการลงทุนในโลกอนาคตครับ ใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์เอาไว้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะเลี้ยงกาแฟช่องนี้เนี่ยกดจอยข้างล่างได้เลยครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของเทคโนโลยีลูกใหม่ที่จะมาแทนเทคโนโลยีลูกเก่านะครับ ซึ่งนั่นก็คือระบบการ payment การชำระเงินบัตรเครดิต Visa และก็ Mastercard นั่นเองครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่า สอง บริษัทนี้เนี่ยกำไรมหาศาลและก็เป็นยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนประเทศอะไรเนี่ยก็ต้องใช้บัตรเครดิต Visa และก็ Mastercard ก็เรียกว่าบัตรเดียวรูดได้ทั่วโลก อีกทั้งนะครับชำระเงินออนไลน์ชำระเงินต่างประเทศเนี่ยไอ้บัตรเครดิตอันนี้เนี่ยก็ใช้ได้ด้วยนะ ก็เรียกว่าเป็นเหมือนมาเฟียในโลกการเงินอันนึงเลยนะครับที่ทุกคนต้องใช้เครือข่ายกระจายไปทั่วโลกและทำกำไรอย่างมหาศาลครับถึงขนาดมีคนคนหนึ่งเคยออกมาบอกด้วยนะครับว่าเฮ้ยใครจะต้องการใช้คริปโตใครจะต้องการใช้บิตคอยน์ล่ะเพราะทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะโอนชำระเงินต่างประเทศผ่าน Visa และก็ Mastercard บัตรเครดิตพวกนี้ได้แล้วทั้งนั้น แต่ความจริงเนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในปีที่แล้วนะ Amazon เนี่ยเคยออกมาจะตัดขาดนะครับเลิกเป็นพันธมิตรกับ Visa ด้วยนะหลังจากหยุดรับบัตรเครดิตในอังกฤษไปนะครับเพราะว่ามาจากค่าธรรมเนียมที่แพงหูแพงนั่นเองต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับผู้ใช้บริการเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรหรือว่ามันแบบเออมันก็ใช้สะดวกดีนะใช้บัตรเครดิตในการรูดนะครับรวมถึงได้แต้มได้พงได้ point กันอย่างมากมายแต่ในฝั่งของผู้ให้บริการเนี่ยต้องยอมรับว่าไอ้บัตรเครดิตเนี่ยมีผู้ให้บริการหลายเจ้านะครับไม่ได้พอใจตัวบัตรเครดิตพวกนี้นะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมของ Visa และ Mastercard เนี่ยในการฟันเนี่ยสูงพอสมควรเลยถึง สามเปอร์เซ็นต์ ครับเราจึงเห็นนะครับบางร้านค้าเนี่ยไม่รับบัตรเครดิตด้วยซ้ำรับแต่เงินสดซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะถอยหลังลงคลองไปไหมนอกจากค่าธรรมเนียมที่แพงแล้วนะครับยังมีประเด็นเรื่องของความเซนเซอร์ชิพนะหรือว่าการกีดกันการบล็อกได้ด้วยตัวอย่างเช่นนะครับการเกิดเหตุการณ์สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะทาง Visa Mastercard ก็ทำการบล็อกนะครับผู้ใช้บริการจากรัสเซียอีกด้วยครับก็หมายความว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนรัสเซียเนี่ยนะครับใช้บริการแบงก์จากทางรัสเซียเนี่ยคุณก็อดในการใช้ Visa Mastercard นั่นเองครับถึงแม้ว่าภายหลังใน Amazon จะกลับลำมารับ Visa แล้วนะครับแต่ว่าก็มีการตกลงเรื่องของค่าธรรมเนียมรูปแบบใหม่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย Visa เนี่ยจะทำการขึ้นค่าธรรมเนียมด้วยนะครับแต่ก็ดูเหมือนจะขึ้นไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับก็เรียกว่าเครือข่ายของ Visa รวมถึง network ต่างๆของเขาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเข้มแข็งมากจริงๆซึ่งในแต่ละปีนี่นะครับทางบัตรเครดิตเหล่านี้เนี่ยเก็บเงินได้มากกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์เลยนะครับและซึ่งหากไปวัดเรื่องของกำไรของ สอง บริษัทยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Visa และก็ Mastercard นี้นะครับ ต้องบอกว่ากำไรสูงมากๆเลยนะ โดยรายได้ของเขาเนี่ยครับประมาณ หกแสนล้านบาทนะ และกำไรเนี่ยกว่า สองแสนล้านบาทเลยครับ หรือราวๆหนึ่งในสามของรายได้เนี่ยเป็นกำไรทั้งนั้นเน้นๆฮะ ซึ่งก็ต้องเรียกนะครับว่าเป็นแบบที่กำไรติดอันดับ top ๆของโลกใบนี้เลยทีเดียว โดยมาจาก transaction ค่า fee ในการโอนการใช้บัตรเครดิตนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องของเทคโนโลยีการ payment การชำระเงินเนี่ยมันก็เริ่มมีตัวใหม่ๆเข้ามานะครับ อย่างเช่นทาง fintech ต่างๆถูกไหมรวมถึงคริปโตเคอเรนซีแล้วก็บล็อกเชนอีกด้วย หลายคนก็ตั้งคำถามนะครับว่าเอาแล้ว Visa เนี่ยจะดำเนินรอยตามพวกโกดักหรือเปล่าที่แบบมีกล้องดิจิตอลเข้ามาเนี่ยกล้องฟิล์มก็จะมลายหายไปนะครับ ซึ่งหากดูเรื่องของยูนิคอร์นเกี่ยวกับฟินเทคเนี่ยนะฮะมีมากถึง สามร้อยสามสิบสอง ตัวในโลกเลยนะครับ และก็แน่นอนว่ากลุ่มสตาร์ทอัพเหล่านี้เนี่ยก็จ้องจะมากินส่วนแบ่งของ Visa หรือระบบการ payment แบบดั้งเดิมนั่นเอง แต่กลับพลิกล็อกนะครับในปีที่แล้วเนี่ย Visa ทำรายได้เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และมีการทำ transaction เนี่ยสูงสุดในบริษัทอีกด้วยครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเกมเนี่ยยังไม่จบง่ายๆนะครับที่ Visa ยังแข็งแข็งทุกวันนี้เนี่ยอาจจะมาจากว่าระบบ payment แบบรุ่นใหม่ยังสร้างเครือข่ายสร้าง network ได้ไม่ครบถ้วนนั่นเองลองนึกภาพเล่นๆนะครับว่า Visa เนี่ยมันครอบคลุมไปทั้งโลกใบนี้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าต่างๆ หรือคนที่ถือบัตรเครดิต มันก็เป็นเหมือนไก่กับไข่นะครับที่แบบว่าถ้าในฝั่งของผู้ใช้เยอะนะครับผู้ขายเนี่ยผู้ให้บริการเนี่ยก็อยากจะรับบัตรเครดิตถูกไหมและในฝั่งของผู้ให้บริการเยอะเนี่ยนะครับผู้ใช้ก็อยากจะมาใช้กันเยอะยิ่งขึ้น แต่ถ้าหากมองในฝั่งของเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนใช้มาตรฐานเดียวกันนะกล่าวคือถ้าคุณมีวอลลง wallet เนี่ยนะครับเดี๋ยวทุกคนก็จะให้บริการเรื่องของ wallet กันแล้วล่ะไม่ว่าจะเป็นแบงก์แบบดั้งเดิมนะครับรวมถึงแอปพลิเคชันอย่างเช่นพวก Twitter หรือแม้แต่ SOCIAL MEDIA ต่างๆนานาเนี่ยถ้าเขาให้บริการ wallet ได้เนี่ยนะครับเงินพวกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็จะมาพูดคุยกันรู้เรื่องผ่านทุกแอปทุก wallet นั่นเองหมายความว่าทำให้ผู้บริการรายเล็กรายย่อยๆเนี่ยคุยกันรู้เรื่องผ่านมาตรฐานเดียวกันนะครับไม่จำเป็นว่าคุณต้องใช้แบรนด์ของ Visa อย่างเดียวแล้วยกอย่างเช่นในฝั่งของคุณอีลอน มัสก์นะครับก็มีการยกชูไอเดียเกี่ยวกับการให้ Twitter เนี่ยมีการยืนยันตัวตนแล้วล่ะแล้วอีลอน มัสก์ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ PayPal มาก่อนและมีความเป็นไปได้สูงเลยว่า Twitter เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มในการชำระเงินต่อจากนี้ครับซึ่งในยุคที่ PayPal เกิดขึ้นเนี่ยนะครับระบบชำระเงินหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเรื่องการเงินเนี่ยมันยังไม่พร้อมอย่างทุกวันนี้ แล้วถ้าวันนี้อีลอน มัสก์เนี่ยนะครับเข้าถึง Twitter ที่มีผู้ใช้บริการนับล้านคนได้ แล้วก็พ่วงตัวบล็อกเชนคริปโตเข้าไปเนี่ยนะครับก็น่าลุ้นว่าจะเป็น payment ที่ใหญ่ๆต้นๆเหมือนกัน และไม่ได้มีแค่เจ้าเดียวนะครับที่เอาเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้ในการชำระเงินอยู่เบื้องหลังนะ อย่างเช่นตัว Stripe เปิดตัวให้บริการ Cash to Crypto นะครับต้อนรับกระแสเว็บสามที่เข้ามา บ้านเราเนี่ยก็มีทางไทยพาณิชย์นะครับหรือว่า เอส ซี บี นั่นเองที่จับมือกับทาง Ripple นะโอนเงินผ่านบล็อกเชนญี่ปุ่นไทยนะครับเพราะว่าค่าธรรมเนียมเนี่ยค่อนข้างถูกเลยจะเห็นว่าเวลาโอนเงินในประเทศเนี่ยนะครับแบงก์เนี่ยคุยกันได้ฮะแต่พอโอนเงินออกนอกประเทศเนี่ยนะครับมันมีปัญหาเรื่องของตัวกลางคอขวดและค่าธรรมเนียมค่อนข้างสูง ถ้าวันนี้มีเทคโนโลยีบล็อกเชนเข้ามาเป็นตัวกลางเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะลดขั้นตอนไปได้เยอะมากครับแต่ต้องบอกว่า Visa เนี่ยไม่ได้ตีตลาดไปทั่วโลกนะครับยังมีตลาดจีนที่ Visa และ Mastercard ยังเข้าไม่ถึงนะ เพราะพวกเขาเนี่ยมีของตัวเองนั่นคือตัว Union Pay นั่นเอง แต่ก็ต้องยอมรับว่าเครือข่ายบัตรเครดิตของรัฐอย่างเช่น Union Pay เนี่ยนะครับยังไม่ทันสมัยยังไม่คล่องแคล่วอะไรเหมือนกับ Visa หรอกนะ ซึ่งทำให้ทางภาคเอกชนนะครับอย่างเช่น Alipay แล้วก็เถาเป่าเนี่ย WeChat มีโอกาสพัฒนาช่องทางการชำระเงินดิจิตัลของตัวเองนะครับโดยเฉพาะทาง Alipay เนี่ยนะครับก็เคยโดนเบรกไปครั้งหนึ่งแต่สุดท้ายในทางจีนเองก็มีสถาบันวิจัยบล็อกเชนอันดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็มีการออกตัวดิจิตอลหยวนออกมาด้วย และนี่คือหน้าตาของสกุลเงินดิจิตอลที่ไม่ต้องผ่านตัวกลางช่วง Visa นั่นเองครับในฝั่งของยักษ์ใหญ่รายอื่นนะครับที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเงินมาก่อนเลยเนี่ยอย่างเช่น Apple เนี่ยก็กำลังผันตัวมาเป็นธนาคารนะครับประกาศจับมือกับทาง Goldman Sachs เปิดตัวบัญชีออมทรัพย์ให้ดอกเบี้ยสูงนะเริ่มใช้กับผู้ที่มี Apple Card ก่อนนะครับอารมณ์เหมือนกับว่าใครๆเนี่ยก็เข้าสู่โลกการเงินได้แล้วนะครับเพราะเทคโนโลยีมันเปิดกว้างนั่นเองคล้ายๆกับพวกสิ่งพิมพ์หรือโทรทัศน์สมัยก่อนเนี่ยนะครับที่จะผูกขาดโดยคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งถูกไหมแต่พออินเทอร์เน็ตมาปุ๊บเนี่ยมันเปิดกว้างครับมันปิดเหมือนเดิมไม่ได้แล้วคอนเทนต์ต่างๆนาก็อยู่ในช่องทางหลากหลายมากขึ้นเช่นมือถือเช่นโทรศัพท์เช่นคอมไม่ต้องติดอยู่ในทีวีแล้วครับวันนี้การมาของบล็อกเชนก็เช่นเดียวกันครับในการ unlock ทุกสิ่งทุกอย่างและใครก็เข้าสู่วงการนี้ได้และซึ่งก็แน่นอนนะครับว่า Mastercard เองหรือ Visa เองที่เป็นผู้เล่นตัวหลักดั้งเดิมเนี่ยก็ต้องเข้าสู่ เทคโนโลยีของบล็อกเชนนะครับเรียกว่าเอาจริงเอาจังเลยนะถ้าไม่ทำเนี่ยอาจจะโดน disrupt ก็ได้นะครับซึ่งตัว Mastercard นี่นะครับเขาตั้งตัวเป็นสะพานเชื่อมให้แก่สถาบันทางการเงินให้พวกเขาได้บริการเทรดคริปโตด้วยนะครับและในฝั่งของ Visa เองเนี่ยก็เปิดบริการเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับและหน้าเว็บของเขาเองบอกเลยว่า unlocking crypto opportunities หรือว่าปลดล็อกนะครับโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับคริปโตครับอีกทั้งมีการจับมือกับกระดานเทรดคริปโตชื่อดังนะครับอย่างเช่น คริปโต ดอท คอม ในการทำบัตร Visa บัตรเครดิตที่ลิงก์กับตัวคริปโตอีกด้วยก็เรียกว่าสองโลกทางการเงินตรงนี้ดูเหมือนจะ merge รวมดูเหมือนจะทำงานร่วมกันมากขึ้นนะครับซึ่งเห็นความตั้งใจความจริงจังของ Visa นะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการทุ่มซื้อตัว CryptoPunk มูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทอีกด้วยเพื่อที่จะปูทางเข้าสู่ตลาด เอ็น เอฟ ที นะแปลว่าโลกการเงินรอบบล็อกเชนเนี่ยมันเริ่มเข้าใกล้ตัวมากกว่าที่คิดแล้วนะครับมันก็น่าสนใจนะครับเพราะในขณะที่ฟินเทคตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยอย่างเช่นทาง Strike ก็จะเอาพวก Bitcoin Lightning มาใช้เป็นตัวการในการชำระเงินแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าทั้งรวดเร็วและค่าธรรมเนียมถูกกว่า Visa และ Mastercard แน่นอนแล้วบอกเลยนะว่าเขาจะเตะพวก Visa Mastercard เนี่ยออกจากธุรกิจนี้ไปเลยครับก็เรียกว่าโหดมากๆเลยนะครับแหมเอาลูกพี่ซะหนาวเลยและนี่คือมุมมองในโลกใหม่นะครับมีความตื่นเต้นมากมายที่กำลังจะเกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะติดตามเรื่องราวแบบนี้ติดตามช่องนี้เอาไว้เลยนะครับ Digital Asset Live ที่มาคุยเรื่องของโอกาสในโลกใหม่ธุรกิจโลกใหม่แล้วก็การลงทุนในโลกใหม่ติดตามไปพร้อมๆกันส่วนตัวผมเนี่ยต้องติดตามอยู่แล้วก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับและถ้าใครชอบรายการแบบนี้อยากสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถกดสมัครสมาชิกนะเพื่อที่จะเลี้ยงกาแฟทีมงานทั้งผมทั้งจันปูที่อยู่หลังบ้านได้เลยขอบคุณทุกคนจากคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ